กล้องแย่อ่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้โห ไออย่างก็ สวัสดีจ้า อะไรเนี่ย เฟรมเข้าครัว EP 1 บ๊ายบาย นี่จะบ้านแอปเปิล แล้วแอปเปิลอยู่ไหนอะ อ้าวแอปเปิลหายเหรอ อ้าวลูกใหญ่อะ คอมเมนต์นะไซ I'm กลับมาแล้ว I'm back Hello Hello こんばんはพ่อแม่ไม่อยู่อีกแล้วอะ <laughs> แม่หนูไปทำงานต่างประเทศอะ ซึ่งวันนี้เราต้องดูแลตัวเอง แป๊บนึงนะ เขียงหาย อ๋อ เขียงอยู่นี่แฮ่ ซูชิอร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยสิคะ <laughs> Yeah, nice to meet you, Fame. Hello. Nice to meet you. Welcome to Fame Fame Live นะคะ <laughs> นะคะ ชิชิ สวัสดีค่ะ มาการองอร่อยไหมเฮ้ย มาการองวันนี้มันหวานไปเส้นเลย คือว่า ยังไงดี เอาตั้งกล้องเลย <laughs> ดูตั้งใจทำมากเลย มุมไหนอะมุมนี้ดีละ เพราะไม่มีอะไรหรอก แค่จะมาหั่นแอปเปิ้ล แล้วเราก็ feedback จากงานจับมือใช่ไหม คือเขาบอกว่าแบบหนูหายไปจาก อีเมล็ด หนูหายออกไปจากแบบ 48 เลยอะค่ะ หนูก็เลยคิดว่า เออ งั้นมาไลฟ์บ่อยๆ ดีกว่า ทุกคนจะได้เห็นหน้าหนู แบบบ่อยมากขึ้น ประมาณนั้น เฮ้อ งานจับมือที่ผ่านมาหนู enjoy มาก เพราะว่า ตรงห้องพักศิลปินอะ หนูชอบมาก <laughs> ชอบแบบชอบมาก เพราะมันยิ่งใหญ่มากๆเลย ใช่ ขอโทษนะคะ ถ้าหั่นแล้วไม่ถูกใจใครเพราะหนูไม่ชอบแบบนี้ ไม่ชอบไอ้ตรงกลาง นั่นแหละ แล้วหนูก็จะโดนแม่ด่าประจำ อีเมล็ด <laughs> แย่ โอ้นี่ เฮ้ย ดูบล็อกยัง ลืมถามเลย ดูบล็อกยัง ชอบไหม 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 แต่แฟนคลับร้อนมาก จริงเหรอ กลัวโดนนิ้วเหลือเกิน ไม่เป็นไรค่ะ นิ้วยังอยู่ครบ ปิดจานดีกว่า ดูบล็อกยังอ่ะ ชอบไหมอ่ะ หนู ถ้าถึง10,000วิว ภายใน 10 วัน จะทำต่อ เกือบไม่มีชีวิตรอดแล้วฟิล์ม ถ้าถึง10,000วิว แต่ถ้า 18,000 2-3 หมื่น 40,000 ได้ก็ดี ชอบไหม พี่คนนี้ตัดต่อสนุกไหม เฮ้ย พี่คนนี้ อะไรวะ เอาใหม่ เอาใหม่ คลิป YouTube อะตัดต่อสนุกไหม เพราะว่าหนูให้พี่คนนึงอะตัดต่อให้ แล้วแบบพี่เขาน่ารักมาก เขาก็บอกว่า เดี๋ยวพี่แบบ ทำงานกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำงานกับทางแบบ 48 ครั้งแรกอะไรเงี้ย หนูก็บอกว่า อ๋อ ไม่พี่ไม่ต้องเกรงนะ <laughs> ดูนะ แล้วบอกว่า ช่วยตัดต่อคลิปนี้ให้หนูได้ไหมคะ อะไรเงี้ย ใช่ ก็เป็นการแบบว่าเขาแบบไม่ได้ทำฟรีให้นะ ก็คือแบบเหมือนหนูจ้างเขาตัดต่อนี่แหละ ประมาณนั้น พี่เขาก็แบบน่ารักมาก ใช่ ดูเพลินดีนะ หั่นให้เสร็จก่อนค่อยมาคุยไหม ไม่ โอเคก็ได้ เดี๋ยวหั่นให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วแม่แอปเปิ้ลมันชิ้นใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แค่หั่นเสร็จแล้วทุกคน สักครู่ เย้ เสร็จแล้ว หั่นใหญ่เท่าฝาบ้านเลยเพราะว่า นั่งทานคนเดียว ใช่ ดูเพลินดี งานดีงานดีโอ้โอเค อืม อร่อย วันนี้หนูไป กินข้าวกับ พี่ชมพูพี่นานาแล้วพี่จริงๆมา เพราะว่า น้องชวน <laughs> ตอนแรกน้องบอกจะไปไหนไหมก็บอกว่า คือวันนี้ตลกมากพี่จุลินเป็นไรไม่รู้ <laughs> พี่จุลินบอกว่าให้ไปรับกี่โมงดีครับอะไรใช่ปะหนูก็บอกว่า พี่มารับเฟรม5 โมง อืม <coughs> พี่มารับเฟรม5 โมงใช่ไหมแล้วเฟรมก็บอกว่า โอเคแบบ5 โมงนะแล้วพอ5 โมงปุ๊บเฟรมก็โทรไปว่าพี่อยู่ไหนเขาบอกว่า ไม่ได้รับ5 ทุ่มหรอครับอ้าว แรงอ่ะ Is that your dinner today? No. No. It's just like dessert. จู้เจ๊อินสวยอ่ะเอ้ย <laughs> เป็นไงบ้างสนุกไหม เก่งพี่นานาแชมป์จริง ตลกมากหนูบอกว่าหนู ship นะ <laughs> หนู ship นะพี่นานากับพี่จริงๆอ่ะแล้วเขาแบบ คือมันมีนั่งไปนั่งรถไฟกันใช่ปะคือที่จับรถไฟอ่ะก็คือมันจับมือเดียวได้ไงแต่เหมือนพี่เขาก็จับแบบมือโดนกันเนี่ยแล้วหนูก็พูดว่า ship นะแล้วเขาก็แบบ <laughs> ตลกมาก ใช่ก็ไปหนูอะไปซื้อกล่องสุ่มแบบ random อะ mystery box มาของโปเกมอนใช่ปะ แล้วหนูก็บอกว่าเนี่ยพี่จริงอยากได้ตัวนี้แล้วพี่จริงก็บอกเนี่ยพี่อยากได้ตัวนี้ปึ้มแล้วก็เปิดมาได้สองคนได้เหมือนกัน ใช่ อืม สมองไหล <laughs> เฮ้ยไม่เคยเล่าเรื่องนี้เลยอะ อันนี้แบบตลกมากแบบว่า แบบหนูแบบเฮ้ยจริงเหรอ คือ เราไปญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เจอรุ่นพี่มิอุ AKB แล้วตอนนั้นเราก็คุยกันใช่ไหมแบบ คอนลิปก็คุยกับพี่มิอุแล้วก็คุยคุยกันไปแล้วพี่มิอุพูดว่าเจนนิสอยู่ไหนเจนนิสอยู่ไหน สักพักเลยแบบพูดว่าเจนนิสอยู่ไหนสักพักเลยน้องหนูก็บอกว่าเจนนิสหรอแล้วบอกว่ามี แบบมิโอริโอคุโบอยู่นี่นะแบบโอคุโบอยู่นี่นะอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วพี่เขาก็บอกว่า ไม่ใช่แบบหาเจนนิสอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมหรอทำไมเรียกพี่เจนนิสเพราะพี่เจนนิสอะ จบแล้วจบแกรนแล้วใช่ไหมแล้วก็ อืม ไม่ได้มาญี่ปุ่นด้วย ก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมถามถึงพี่เจนิสเขาก็เลยพูดว่าก็เห็นปันอยู่นี่ เจนิสไม่มาด้วยหรอคะอะไรอย่างเงี้ยแหละหนูแบบฮะ แล้วก็เลยบอกว่าไม่ใช่พี่ปันเฟรมรุ่นสามรุ่นสามพี่ปันรุ่นหนึ่งอยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็แบบโอ้จริงเหรอก็เลยบอกถามบอก พี่มิโอว่า แต่ว่าเราขึ้นแสดงด้วยกัน unit เดียวกันนะ <laughs> พูดอย่างนี้ หนูพูดอย่างนี้กับพี่เขาพี่เขาบอก จริงเหรอพี่คิดว่าพี่ขึ้นกับปันมาตลอด <laughs> หนูแบบ <laughs> อึ้งอ่ะ พี่มิวเป็นเพื่อนสนิทของพี่เจเน็ตอ๋อ ก็ว่า แล้วเขาก็บอกว่า แบบเห็นว่าเป็นปันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็แบบว่าพี่ปันไม่อยู่ค่ะ <laughs> ว่าตลกมากคือพี่เขาก็แบบถามสักพักเลยก็เลยงงว่าอ๋อเข้าใจแล้ว <laughs> คือมันตลกตรงที่มันตั้งแต่ Circle Jam อะหนูก็แบบ นานอยู่นะ ว้า แต่ตอนนั้นตลกมากเลยก็เลยเอาไปเล่าให้เปฟังเปนั่งคือมันจะเป็นพอมันเป็นนั่งโต๊ะแบบเหมือนโต๊ะดินเนอร์กันใช่ไหมแบบเนี่ยโต๊ะ Foxy โต๊ะ PERSES โต๊ะ Quadlip โต๊ะ QRRA เรียงกันใช่ไหมแล้วก็โต๊ะแบบทีมงาน after party ตลกมาก มีอะไรเล่าอีกมีอะไรเล่าอีก เราให้พี่ปันฟังยังไม่ได้เจอพี่แกเลยแบบไม่มีเวลาไปเรียนเต้นด้วยกันกับพี่เขาเลย หายไปนานมากแต่พี่ปันทักหนูมานะตอนคอนลิปอะหนูไม่คิดว่าเขาจะทักมาด้วยแล้วเขาทักมาว่าแบบเก่งมากอะไรอย่างนั้น เดินเซ็นทรัลเวิลด์อยู่ระวังทักหน้าเหมือนพี่ปันนะอ๋อตั้งแต่สยามแล้วครับพี่ปันปะครับผมขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม ตายแล้วจะพูดว่าไงดี จะให้ถ่ายรูปมัน ก็ไม่ได้อีก <laughs> ถ้าบอกว่าไม่ก็หักหน้าเขาอีกแต่สุดท้ายก็ต้องบอกไปว่าอ๋อ เป็นรุ่น3ค่ะเป็น BNK อยู่ พี่ปันอีกคนหนึ่ง ไม่เป็นไรค่ะคนเข้าใจผิดบ่อย ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินอย่างนี้เหรอพูดไงอะแต่ว่าเคยเจออย่างนี้แล้วนะ แต่พูดอะไรแบบนั้นไปแล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกินแอปเปิลแหละ วันนี้หั่นแอปเปิลจบแล้ว ไม่มีอะไรละ <laughs> เฮ้ย หนูให้ของน้องแชมป์แล้วนะ อีตัวนี้มันเป็นแบบ เป็นนกกระเรียนอะหนูบอกว่าเนี่ยหน้าเหมือนน้องแชมป์ดิ ก็เลยซื้อมาให้ ใช่ โอเค คิดถึง เปลี่ยนผมดีจะได้ไม่เหมือน ตัดหน้ามาก็ตัดไม่ work อีก <laughs> ตัดหน้ามาก็ไม่ work ผมสั้น อุตส่าห์ไว้ยาวมาแล้ว เอ้ย แต่คิดว่าจะมี plan ตัดผมนะ อันนี้ผม bun อยู่ หนูว่ามี plan ตัดผมออกนิดนึง ซอยๆ เพราะว่าว่ายน้ำบ่อยผมมันเสีย ทำไมนั้น บ๊ายบาย ฝากรีวิว YouTube ด้วยนะฮะ เดี๋ยวตั้งใจทำมากๆ โอเค โอเค โอเคนะ ไว้เจอกันเร็วๆนี้ บ๊ายบาย เฮ้ย รู้ไหมว่าคอลิฟจะมีเพลงใหม่แล้ว รู้กันยัง ทุกคนน่าจะชอบ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย